ล่าสุดค่ะนักแสดงสาวของเรามาบิ้วแล้วนะคะสำหรับ Dream Short Video ที่จะปล่อยออกมาเร็วๆนี้ สิบสี่ สิงหาคม สิบโมงเช้ามารอชมกันทางช่อง YouTube ได้เลยนะคะ ซึ่งล่าสุดน้องลิซ่ามาที่ ไอ จี Story แล้วเป็นการนับถอยหลัง แล้วก็ทางค่าย Loud ก็มีการลงโพสต์เพลง Dream ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่พี่เคนทาโร่กับน้องลิซ่านั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารนั่นเองนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นต้องมารอติดตาม แล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะก็มีการแปะลิงก์พรีเมียร์มาให้เพื่อนๆแล้วนะคะแอดปักเอาไว้เดี๋ยวจะปักไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เช่นกันนะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะน้องลิซ่ามาที่บับเบิลค่ะก็มาเม้ามอยสนทนานะคะ น้องก็บอกว่าน้องยังไม่พร้อมเลยนะจ๊ะเรียกได้ว่าคงตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนๆแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็แฟนคลับถามว่าจะมีฉากจูบหรือเปล่า kiss scene เนี่ยน้องลิซ่าก็ไม่ตอบนะคะ แต่ว่าตอบเป็นอีโมจิอุ้ยอุ้ยอุ้ยให้ได้ติดตามกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าน้องบอกว่าต้องขนเอ่อทิชชู่มาทั้งโรงงานเลยนะคะ น่าจะเศร้าแล้วก็ดราม่ากันพอสมควรเลยล่ะทุกคน ซึ่งลิงก์พรีเมียร์มาแล้วนะคะ ก็สามารถไปกดกระดิ่งรอกันได้เลยจ้ะแม่ๆเรียกได้ว่าค่ายลาวก็มาบิ้วสุดๆเลยนะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเป็น short film ด้วยนะคะ ได้ดูกันขนาดนี้ acting ดาราสาวต้องปังแน่นอนเลย พี่เคนทาโร่ก็สายดราม่าอยู่แล้วนะคะ เตรียมทิชชู่มาพร้อมแล้วก็รอกัน สิบโมงเช้าค่ะ อาจจะมาเร็วกว่านั้นนิดนึงค่ะทุกคนกลัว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 มากมาย กลัวว่าจะร้องไห้ค่ะทุกคน ตื่นเต้นสุดๆ ลิงก์แอดปักไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สามารถไปกดแจ้งเตือนรอกันไว้ได้เลย แล้วก็ฝากไป engage ที่ ไอ จี Story เต้า list ไอ จี ของค่ายลาวกันด้วยนะคะ